สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Crochet Aholic นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นรีวิวเสื้อถักโครเชต์ลายที่ 44 ของช่อง Crochet Aholic ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จาก Crochet Aholic ค่ะ แล้วก็มาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ โดยเข็มโครเชต์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์ 6 ค่ะ ใช้ของ Tulip Japan นะคะ แล้วก็ไหมที่ใช้ก็จะเป็นไหมเบอร์ 16 นะคะ สีที่ใช้ก็จะเป็นไหมสลับสีนะคะ ก็จะมีสีครีม สีชมพู แล้วก็สีเขียวค่ะ แล้วก็ตรงริมเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้เนี่ยคือการจะเลือก match สีเนี่ยเราสามารถ search ดู ก็จะเป็นคำว่า color wheel นะคะก็จะมีสีที่มันกลืนกัน สีที่มันตัดกันอะไรประมาณนี้นะคะ และกระดุมเนี่ยก็ใช้เป็นสีน้ำตาลค่ะ โดยดอกที่ใช้นะคะ เราจะเป็นพอ2คอทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถวที่ 1 แถวที่ 2 แถวที่ 3 เป็นควักธรรมดา แถวที่ 4 ก็จะเป็นโซ่นะคะ แล้วแถวที่ 5 ก็จะเป็น พอ2คอนะคะ แล้วก็ไปต่อที่มุม แล้วก็ต่อตรง ระหว่างดอกนะคะ ใช้ทั้งหมดเนี่ย104 ดอกนะคะ104 ดอก แล้ว การถักริมนะคะ การถักริมเนี่ยนะคะ ก็จะตรงนี้ก็จะเป็นโซ่4พอ1คอ แล้วก็โซ่5พอ1คอ โซ่4ควักธรรมดาค่ะ ก็จะมีมุมนะคะ เราก็จะมา พอ1คอเนี่ยตรงมุมก็คือตรงดอกตรงนี้นะคะ ตรงกึ่งกลางระหว่างดอก แล้วก็ตรงรอยต่อของดอกนะคะ ก็จะเป็นแถวแรกก็จะเป็น โซ่4พอ1คอ โซ่5พอ1คอ ก็โซ่4โซ่4แล้วก็ควักธรรมดานะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพอ1คอค่ะ โดยตรงนี้นะคะ ตรงช่องตรงนี้พอ1คอ3ครั้ง แล้วก็พอ1คอ แล้วก็พอ1คอ5ครั้ง พอ1คอตรงหลัก แล้วก็พอ1คอ3แล้วก็ มาควักธรรมดาตรงนี้นะคะ แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เมื่อถักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะวัดได้ดังนี้นะคะ โดย คอเนี่ยนะคะ มุมนี้ถึงตรงนี้เนี่ย10 นิ้วนะคะ ตรงนี้จากกึ่งกลางคอไปจนถึงคอเสื้อ3นิ้วค่ะ แขนนะคะ9นิ้ว รอบวงแขน17นิ้วนะคะ แล้วก็รอบอกเนี่ยนะคะ34 นิ้วค่ะ แล้วก็จากบ่านะคะ ลงมาหาชายเสื้อนะคะ ทั้งหมดเนี่ย19 นิ้ว นะคะ อันนี้ก็จะเป็น รีวิวนะคะ แล้วก็เป็นการสรุปรายละเอียดทั้งหมดนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ